สวัสดีนะครับผมวันนี้เรามาพบกันกับช่องปากช่อง Channel ครับผม กับบรรยากาศถนนมิตรภาพขาเข้าโคราชครับผม ช่วงก่อนถึงขนส่งปากช่องนะครับ ขณะนี้ผมมาถ่ายให้ดู สภาพการจราจรนะครับขาเข้าโคราชนะครับผมถนนมิตรภาพ ตอนนี้รถก็เริ่มทยอยมาเรื่อยๆนะครับผม กำลังมาเรื่อยๆเลย ขณะนี้เป็นเวลา 5 ทุ่ม 1 นาทีนะครับผม รถก็จะมีบางช่วงติดบ้างแล้วก็ห่างบ้างครับผม แต่รถยังมาไม่ขาดสายเลยครับ ส่วนของผมตอนนี้อยู่ฝั่งขาเข้ากรุงเทพนะครับผมรถก็จะประมาณนี้นะครับ โอเคก็จะประมาณนี้นะครับผมสวัสดีครับ